หญ้าแล้วเนี่ย พยายามรบกวนให้ออกมาที่โล่ง
เริ่มขยับออกที่โล่งแล้วครับ
เจ้าที่ระวังรักษาระยะห่างด้วย เอ่อ รัก เดี๋ยวเกาะท้ายให้ดี แต่ไม่น่าจะวิ่ง
ครับกำลังย่องตามตูดอยู่
ไหมขยับไหม อ่าใช้เสียงใช้เสียง
รักน้ำเกลือมาอีก น้ำเกลือมาอีกเปิดเปิดน้ำเกลือมาอีก
น้ำเกลืออีกน้ำเกลืออีก
เนี่ยขวดไหนเปิดไปแล้วเนี่ยนั่นแหละครับ บิดเลยพี่บิดบิดบิด
ตัวนะ ติดสลิงเลยเนี่ย ม้วนนึง มันน่าจะเป็นไอ้บ่วงอะ
แม่แม่และลูกอ่ะ
เออ
เจ็บแม่
เออ
เดี๋ยวนะผมหารูมันก่อน ลงเป็นงี้ไหม
อ่ะเชียงเชียง
อ่าอ่าเนี่ยโดนเลยลงไปมา
ไปโดนแล้วอากัดจึ๊บ
เอา
เออ
จับเลย
กิ๊บ จะไปกิ๊บ ให้เขาให้ลึกให้เขาให้สุดขนให้สุดขนเลย แล้วก็ไป
มันเริ่มขาดทีละเส้นน้อยๆ
อีกหน่อยนึง
มันเริ่มขาดแล้ว
ถ่ายถ่ายวิดีโอมาไอ้เรื่องยามาเรื่องยาน้ำกงน้ำเกลือมา
อ่ะ
หาย
ออกแล้วออกแล้ว นั่นไง หมดแล้ววะ
หมาหมาหมา
หมาหมาแหม
หมดไหม
เอาอีห่าเอ้ย
หมดพี่หมดหมดหมดครับ
จะร้องทำ
อะไรวะเนี่ย ลั่น
ผมมองว่าเดี๋ยวถ้า
ปุ๊บเลยรอบปุ๊บรอบกูเลยครับ พี่พี่พันรอบหูเลยเนี่ยพันให้เนี่ย
เอาตัด
อ่าตัดอ่าตัดอ่า อ่าพี่ดูพันปั๊บนี้เลยครับ อ่าไปไปทางนู้นๆหน่อยไปทาง คนหูหน่อย
เย่
อ่านะครับเนี่ยแล้วปั๊บนี่
ปั๊บ
อ่าโอเค
บัว
อยู่ไหมอยู่ไหม เอาโอเคเยี่ยม
วางเลยใช่ไหมวางเลยใช่ไหม
เอา วางเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยไม่รุดปล่อยเลย
วางก็หลุดดิ
อ่าแล้วก็ <coughs> อีกขวดอีกชุดหนึ่ง
TV คีรีขันธ์ ทีวีของคนประจวบ ผลิตรายการเป็นสะพานให้ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน